สวัสดีครับวันนี้ผม อ่าผมจะมาถ่ายพิธีเจ้าบ้าน เกี่ยวกับวัฒนธรรม ของบ้านลุกนะครับเป็นห้องว่า
ตอนนี้ทางสุดหลงจากแปลงน้ำจิ้น
กำลังห่าง
แต่มีสองอย่างกับมันจะเป็นนี่อย่างนี้หือ
หมักสุมมาเบ้งกันนะครับ อันนี้ของมันลุกนะครับเพื่อที่จะไป เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อที่จะไป นำไปถวาย วันเกิดของครูบาศรีวิชัยที่วัดเดอร์ตี้นะครับครับรับชมนะครับ อันนี้ปะหลงนะครับปะหลงก็กำลังอยู่กับลูกบาทเนาะกำลังลูกบาทอยู่ว่า เพื่อที่ จะห่างกันนะครับ อันนี้เป็นของกลุ่มแม่บ้านมันรู้นะครับที่เป็นห่างบรรดากันนะครับ มันห้องว่าหมักสุมหมักเบ้งนี่นะครับ จะเป็นขบวนนะครับเป็นขบวนเขาจะเดินขบวนกัน คืนนี้นะครับ เมื่อแรกนี่ครับตอนหกโมงเนาะจะเดินขบวนกันนะครับ ครับอันนี้ครับมันเป็น ประเพณีโบราณของ ของคนล้านนาเฮานะครับ และเป็นวันเกิดของครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา ภาคเหนือเฮานะครับ ครับ ครับเพิ่นก็บดิษประดอยกัน หลายคนนะครับ นี่อันนี้บุษบานะครับบุษบาบุษบาใจแจ่ม นี่เป็นจิตอาสาช่วยกันนะครับช่วยกันเนาะช่วยกัน ช่วยกันห่างช่วยกันด่าช่วยกับ คนได้ห่างช่วยกันห่างได้ก็เพราะว่าคุณมีบุญนะครับ เอออันนี้อาจารย์วิราชินีนะครับ อาจจะเป็นอาจจะเป็นแม่งานเขาก็ได้เนาะครับช่วยกันห่างกันได้นะครับ อ่าเป็นประเพณี ของ คนล้านนาเขานะครับ บางคน ก็ย้ำพูดว่า หมักจุ่มกับเบ้งมันคืออย่างนะครับก็ เราจะได้ ถ่ายทอดกับลูกหลานเท่าวันหนาต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเป็นกลุ่มแม่บ้านนะครับที่เป็นตัวกันประดิษฐ์ประดอยนะครับ นี่น้องแอลนะครับมันยิงงามหน่อยยิงงามหน่อยขนาด
ดอกอะ
อ่ามันเป็นกอก
ดอก
ครับ
เอาแห้งหน่อยครับมันได้ยิน
มันตึงได้ยินเวลาเราถ่ายไปได้ยินดังอยู่ครับ เจ้าแค่ประดิษฐ์ประดอยเนาะ อืมประจนก็ มีตัวรักเด้อประจนนั้นเนาะอ่าเป็นประจำกูปีอ่ะ
อ้าวมาเขาเซลกันนะเนี่ย
อ่า ปันปันเด้อปันนี่เออปันสำเร็จเนาะ
เร็ว
ปันเลิงเลิงเลิงนี่ประดิษฐ์ประดอยเนี่ยปันก็สำเร็จเนาะครับเลิงหาเลิงดา นี่ก็คงจะเป็นประเพณี ของคนล้านนาภาคเหนือเขาเนาะ
มาคนเฒ่ามีสองคนนะเขาเซลกันเนี่ย
ค่ะ เออไป มีตังบ้านเอืออาทรโดยมัน
เซลคนเฒ่า บอกคน
นี่สองสาวนั่นน่ะนะ เฮ้ย เครือฟ้าเร็วมันเนอะเราเครือฟ้าเออเครือฟ้ากำลังมานี่หรอ มันได้สักงานด้วยนะพอนะแต่ว่าก็มานี่หันอยู่เออ
ว่าติดภารกิจเนาะวันนี้มารายงานตัวแล้วเจ้า
ก็เออ วันนี้มารายงานตัวนอกเออ
มาถึงเด็กลุงมาถึงบ่ายมาสองทุ่มไปอ่ะคืนนี้
ครับ ครับ
เจ้า
ดีเนาะเรามาเจอกันหากันได้นะครับ
เจ้า
ต่อไปเราจะได้
โอ้เหมือนเดิม
เห็นลูกหลานเราสืบต่อไปนะครับ
ใจมีร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อ้าวคนสวยคนสวยยิ้มหน่อยคนสวยเออ นี่นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปทางผาแม่โคเลยเนอะเดี๋ยวกันเนอะนะครับ งามแต่นะครับ
มันสั่นไป เออมัน มันเข้าซุปได้ก็ไม่
โอ้
ซุปได้ไง
นี่ปลงบาทนะนี่นะโอ้ อาดาเรา ครับ
ต่างมัน
นี่พอจานเนอะนี่พอจานพอจานหญิงมันเฮา
เดี๋ยวก่อน
เจอกันหากันได้เนาะ ตามประเพณีครับ นี่ขอนะครับพี่น้อง มันจะเป็นขันดอกขันดองขันอย่างหลายๆอย่างนะครับนี่ สิ่งที่สวยงามในมวลที่เขาจะนำไปถวาย ครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาภาคเหนือเข้านะครับ โอ้งามสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทางผาแม่โคกันเลยว่าแม่โคเนี่ย เวลามันห่างกันดาจอยกันเต้นะครับช่วยกันทำมากินเนาะ ครับไปนะครับไปทางแม่โคนะครับผม มาแล้วครับมาทางผาแม่โคเนาะ ครับหลังจากพ่อแม่พี่น้องพอตั้งหน้าบาปัญหาบรรดาก็เรียบร้อยแล้ว เขาก็มาตั้งผาแม่โคนะครับผาแม่โคว่าเป็นอย่างยังทองนี่เนาะ นี่ช่วยกันเต้นะครับมันเฮานะครับเพื่อความสามัคคีนะครับ เออเฮาจะไป เดินขบวนกัน
เขาเดินมืดแรกหกโมงเจ้า
ครับ ที่มันเฮามา นักบุญแห่งล้านนานะครับนี่เราจะไปกันนี่นะโอ้ช่วยกันเต้สามัคคี โอ้ได้บุญนักเนอะหมู่เฮาเนอะได้บุญนักเนอะ
เจ้า คุณนักคุณนัก
โอเค บุญทั้งนั้นครับบุญผักเหลือเนาะ ที่ครับเขาจะเด็กเป็นตัวอย่างกันลูกหลานเขาไปดังนาเด้อพี่น้องเด้อน่าเนี่ยเนี่ย เออ นี่น่าลาเนอะน่าลาเป็นแบบโคเก่าใกล้เนาะจะทำอย่างไหนมันล่ะน่าทำอย่างน่ะ เออข้าวมันไก่เนาะวันนี้ข้าวมันไก่เนาะ ข้าวมันไก่ น้องกุ้งงี้ไหมน้องกุ้งเออไอ้กันน้องกุ้ง เดี๋ยวห่อไก่เนี่ยเราเนี่ยไก่ข้าวมันไก่เนี่ยมีไก่ไก่ นี่มันเก่งแขกอ่ะเก่งแขกอ่ะ
เจ้า
เออเก่งแขกอ่ะเอา อ๋อ น้องยิ้มหน่อยดิเออเนี่ยอ่า น้องอ๋อจะได้กำปากนี่เนาะน้องไอ้เนาะโอ้โห ได้นำขบวนเราเนี่ยน้องป่าล่ะ ครับ เรื่องนี้เขา ด้วยกันเดินขบวนเนาะ อ่าคือเขา ร่วมด้วยช่วยกันความสามัคคีเนาะบุญนักบุญหนา ครับมัน ครูบาเจ้าศรีวิชัยในเป็นนักบุญแห่งล้านนาภาคเหนือเขาหรอ ครับครับ ครับครับครับ ครับ ผมบอกได้ยินข่าวว่าปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายนะครับครูบานะครับ ต่อไปมันจะเป็นคนห้องว่า คนห้องว่าอย่างนั้นห้องว่าห้องว่าก็ เป็นอย่างเป็นอย่างโลกก็ ห้องว่าจะเป็นอย่างโลก คนห้องอย่างก็ อะไรคนห้องคนห้องว่าอย่างก้อย ไม่ใช่ใช่คนห้องว่า เพื่อนไปขอขึ้นเป็น มรดกโลกมรดกโลกมรดกโลกครับครับ ครับอันนี้พอลูกน้องผมเป็นลูกน้องเป็นอยู่ที่วัดหลวงขนาดบอกคือว่า ปีนี้อาจจะปีสุดท้ายนะ ครับ ครับคือมันจะขอเป็น มรดกโลกอ่ะ อืม ให้คนทั่วโลกมันมันรับรู้อ่ะ ครับ เดี๋ยวไปหอ ถ้าพอโคอันนั้นหน่อยกันลาบก๊อกก๊อกอยู่ในหาเดียวเนอะเจ้าเจ้าเจ้า นี่มาทางในห้องนี้ เออ อันนี้ลุงทำเนอะเหมาะขนาดไปว่าเหมาะขนาดได้กันว่าดอกดอก โอ้ลาบหมูเนอะนี่นะ อันนี้แก้วเนาะ แก้วกับ มันคอมันนี่ คนเดียวก็เหมาะขนาดที่นอนเลยเด้อ ลุงทำกระดังลามเด้อไม่ได้คิดมันซ้อนแน่เด้อโอเค กำลังราบกันอยู่นะครับ โอ้คนนี้ดี อันคุณหนักคุณหลายนี่ ดีใจหรอจ้ะอันความสามัคคีเนี่ยดีใจเนาะ ถึงผมจะเยอะอย่างไรผมก็นั่งพอผมก็ไปเป็นกำลังใจผมผมก็พอใจแล้วนะครับ ครับคลิปนี้พอได้อยู่กันเนาะครับเมื่อแรงมืดวากันใหม่เนาะถ่ายไปเรื่อยครับผมนะครับผมสวัสดีครับ
มันเอาไว้ป่ะ มีอ่ะมีอ่ะเข้าไม่อ่ะ
โอ้ยแล้วโอ้ยแล้ว
ฝ้าอันนี้มันห้องมาอย่างฝ้าไปห้องอย่างนะ
อันยังก็
ห้องอย่างนะ
พุ่มยังอ่ะพุ่มดอก
เขาเรียกเขาเรียกว่าพุ่มอย่าง
มาซุ่ม
มา
พุ่มอย่างนะ
มาซุ่มไปเป้งนี่พุ่ม
พุ่มหมักพุ่มหมักเบงนี่เนาะ
อันนี้พุ่มเตียนเนาะ
พุ่มเตียน
อันนี้พุ่มดอกอ่า
ดอก
ผลไม้ละมือเจ้า
งานนะด้ะโอ้ไม่ว่าทำจะธรรมดานะเก่งนะ
งามนะเออเขาท่าเอ้ย
เก่งเก่งเก่ง
ได้หมด เนาะเออ
อืมสวยมากเลย
อ่ามาแล้วงานนี้ก็ไปตัดผ้าตัดผม <laughs> แล้วงานนี้ก็ไป
เฮ้ยเลยมาตอนนี้มันกำเนาะ นี่รอนี่อย่างไม่ปุ้ยเหยนี่อย่างไอ้ปุ้ย
ฮะอันนี้ผู้ช่วยเจ้าเป็นผู้ช่วย
อ๋อผู้ช่วยเนาะผู้ช่วย
ตัดดอกหั่นตัดนี่เจ้า
โอ้ โอ้เน็บแต่ๆงามแต่ๆเนาะ
จะตั้งเป็นชมรมละ
ครับ ครับวิดีโอครับวิดีโอครับ
เออนั่น
เดี๋ยวผมจะไปสายกันที่ปอบานมันเนอะ
เจ้า
ครับโอ้ไม่บ้านห้องในช่วยกันแท้ได้
จะตั้งเป็นชมรมแล้วนะเจ้า
ลงไม้ลงมือ ครับ ชมรมเขาเรียกว่าชมรม
ชมรม
กลุ่มแม่บ้าน อ๋อชมรม
มันเหม็นก็สีเหลืองใส่ได้แล้วเจ้า โอเค
สีเหลืองมันหมีแล้วเฮาสีขาวกัน
ฮะ สว สว อันนี้เจ้าของร้านอาหารเกศสุดาอาหารพื้นเมืองแต่วันนี้ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง เออ
มันมันเกินแล้ว
เออ ฮะ
ใส่ดอกนี้แล้วแล้ว ทำเสร็จแล้วเองอ่ะ
ครับ อันนี้ประจนนี่
กำลัง กำลังกิน
ว่าก็มาวันนี้ก็มานี่กลุ่มเทศเต้ เกี่ยวกับงานบุญนี่นะครับเนาะงานบุญ
หากันช่วยกันก่อนเนาะ
ครับ นั่นอันนั้น อันนั้น
สายสมอน
น้อยสายสมรสายสมรสายสมรบ้านเอื้ออาทร
อ๋อ เอื้ออาทร
นี่มาร่วมด้วยช่วยกัน
อสม
ครับวันนี้เป็นนักบุญนะเนาะนักบุญแห่งล้านนา
มันนี่หมาปอกเหมือนกันนะ
ครับ
มันมันเป็นดอกสุดอะมัน
การทำบุญทำคนเดียวมันจะได้บุญหนักหนาไม่จงต้องร่วมกันช่วยกันต้องทำร่วมกันทำบุญ
นี่ยาวแล้วนะอันนี้ยาวแล้วเนี่ยอันนี้ยาว
คนถึงจะได้บุญนะครับ
อันนี้ยาวพอกัน
นี่ มันมีนี่มีผู้ช่วยกันแล้วหามานี่หัวเมื่อใดมาหัวนี่นะถามจะ
ไปหาคุณหมอเจ้า
เอาเอาหมอนัดนัดหมอ ตอนหมอ
แต่ว่าก็เป็นช่างขยอมเหมือนกัน
อ๋อนี่ วันนี้พระจารย์กับพอดีพอดอเลยโคตานเนี่ย เมื่อต้องสอบหาโคตานหาโคตานกันละเนาะ อืม
อ้าวผมไปเขียนแป๊บนี่ลงไปเขียน
อ๋อ <laughs> ตัดไปเลยนะ <laughs> พระอาจารย์มันตัดไปเลยนะตัดไปเลยตัดไปเถอะ
ขอขอ
ครับโอ้มันถึงงามครับมันถึงงามเนาะเขาคิดเขาคิดว่ามันงามมันต้องงาม
สอนกัน
แล้ววันนี้เจ้าเก่า ใหญ่ทั้งหมู่
อันนี้มันเยี่ยมอย่างกันเนี่ยหอเขา
อสมอสม
อ๋อเกี่ยวอสมเนาะ
เจ้า
อสมครับมีประชุมมันมีงานหลายอย่างต้องชี้แจง
ครับวันนี้ จริงประธานประธานตัวรองนายกตัวนะกำลังชี้แจงเรื่องงานของอสม
แมนแมนแมนมันก่อเนาะ
ผมจะประชุม
อ๋อ
อัน
นะครับ
ถ่ายทอดความรู้
เดี๋ยวเด้อ
ไปเร็วเนาะ
สิบห้าวันที่มันติดเนาะ
ครับ
ครับ
อันตัวถ้ามันติดก่อนมันติดนะ
อ่าเอาไปเลย โอเคโอเค
ครับ
อันเนาะเขาจะได้แจกตัวนี้ตัวเนาะ
อ๋อ
แล้วก็
อืม
อันประธานก็สรุปเนาะประธานก็สรุป
พวกเขาจะประชุมพวกแล้วเนาะ ครับ
สิบห้ารณรงค์ยุงลาย
มาแล้ว
ครับ
ใหม่ทั้งตำบล
ไปมาแล้ว
อ๋อ
ทั้งตำบล
ทุกหมู่บ้าน
มุกรู้หมู่บ้านหมดละ
เออมันต้องอย่างอีมันจะว่าผู้ช่วยไปปิกมาไว้นะ
เออแล้วก็ทำกับหนึ่ง
พอลงเลยพอลงเลยชี้แจงไหนแต่เขาถึงอะไรพอลง
วันที่เก้าเก่าเขาเก่าทั้งรอบหนึ่ง
ครับครับ
หมอก่อนรณรงค์
ครับ เออเราจะเดินไปอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อไปหากลุ่มแม่บ้านหาแม่ครัว
ไม่มีมีไม่มีน้ำอุ่นเหรอ
มาแอมรอบแล้วนะครับไม่ใช่มากินเนี่ยนะมาขอว่ามันเลี้ยวมันเลี้ยวอิ่มได้นะ
มีไหม
เออนี่ อ่าอันนี้ซอยพริก
เออเนาะ
พริกแดงนี่เปิดไฟน้ำจิ้มมัน ขิงมีก็หยอดขิงมีก็
มีเจ้านี่
อ๋อมีขิงด้วยนะ
เซฟมาแล้วน้ำอุ่นอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเออเดี๋ยวกันไปเอาคนเดียว
อะไรนะ ใช่ยังเหรอ ยังเหรอเนี่ย
เข้าใจพอใครได้น้ำอุ่นล่างอันนี้มันไหน
เนี่ยมันก็ทดสอบก่ะแหมความแข็งแรงอ่ะ เออ
ว่านี่มันซักเต้าเอ้ย
อันนี้มันซักเลยเลงมันซักเจ้ามันเสียบุคลิกอีกบอก
น้ำอุ่น
น้ำอุ่นน้ำอุ่น
เดี๋ยวไปตักไก่มา
อันนี้มันหยังมันหอมอย่างเลิศอีก
เลิดไก่กับตับไก่
เลิศไก่เลิศไก่ตับไก่
ละอ่อนเพิ่งหือกินว่ะ
ใช่อ่ะ
ฮะ
ยูทูบเบอร์
อืม
วันนั้นเปิ้นไปแอวทะเลเปิ้น
มันต้องมันต้องคักโอ้น้องมันถึงจะเป็นเรื่องเป็นเล่ามา
ขายแอกอะ
ลงไปทะเลเนี่ย
ลงเรือเปิ้นก็ถ่าย
ยกมาก็รู้ นาลานาลานี่แก่งนอนาลาเนี่ย แล้วยังครับแล้วยัง
ยัง
ยังยังอยู่ยังอยู่เนาะ ยังไม่ได้พักเรือเอา อันนี้ข้าวมันเนี่ยเนาะข้าวมันไก่ข้าวมันไก่เนาะ
กลับสุกดี
อ๋อยังไม่สุกดี
ใกล้จะสุกแล้ว
อันนี้นาลาออกฝีมือเต็มที่เนาะ เจ้าตัวเก่า เอายีมาตั้งหน้าเขาจะตั้งเป็นชมรมชมรมอย่างกับผู้นำได้ถามเขาเด้อ ให้บ้านดีเด่นกับหงช่วยกันยี่กิน
ชมรมแม่บ้านดีเด่นนะ
น้องกุ้งกับยายตีไม่ได้นั่งโต๊ะโมะแล้วมึงไงลูก
อันนี้ก็เวอร์อันนี้
อันนี้ยังน่ะดู
อันนี้น้ำตำพริกใส่อันนั้น้
โอ เป็นห่วงเป็นห่วงก็แกงนอเนาะ
ตำพริกใส่แกงหน่อ จากแกงหน่อมันได้ละเข้าหม้อแกงหน่อ
มันว่าอาหารพื้นเมืองว่าอร่อยอร่อย
สวัสดีค่ะท่านรอง
โอ้นี่รองนายกมาเยี่ยมเถอะเนอะโธ่ มีอย่างอูกันได้เนอะมีอย่างอูกันได้
ใส่นั่นน่ะอูมามิ
เออ เอาสักลังเอาก็เอาเออ
ค่ะ
มึกเหลียวว่าเอาไอ้
น้ำไก่อะ โอเค
ไก่ไก่ตุ่มเนาะไก่ต้มไก่ต้ม
เจ้าไก่ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ การไปห้องมีหรอมีมี
ทางในว่ะทางในวันนี้สวัสดิ์ทางในน่ะ เออยานั่นน่ะ ทางในพุ่นน่ะตั้งตั้งเขาตั้งงานหนาการตั้งตั้งงานพุ่นน่ะ นี่นี่นี่พาอ่ะโหล ได้แล้วได้แล้วพอแล้ว
เดี๋ยวก่อน ดูจะเปื่อยหน่อยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เออพักครับ จงไหนผมบอก พักครับ
ครับหลังจากห่างดากันแล้วก็
อ่า ดานะ
มานั่งกินข้าวกินน้ำกันเนาะ
เขากันหน้ามันก้ามันถึงเวลาหรอก
เรากินข้าวกินน้ำไปก่อนนอนได้เวลาแล้วเนาะ โอ้บ่ายบลงเนอเนี่ย มีอาหาร ไอ้อย่างนี้ลาบนี่ มีแกงหน่ออ่า
เปิดเบียร์ลาบเปลือ
อันนั้นข้าวมันไก่นี่
นี่ลาบเปลือเนอะ
ครับเนาะลูกลูกหนึ่งดูนันกันแล้วหมดโนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาสองเบียร์ เบลือ ขอโทษ
นี่ลามเนอะนี่ลามเนอะลาม
ลาบ
ลาม
อร่อยขนาด
อร่อยขนาดนั้น
นี่กันนี่กันมา
วันนี้ดูเนี่ยน้าทำกันกินเนี่ย
ครับเอาให้มาแล้วเออ
นะครับมันไหม
เนี่ยน้าทำกันกิน
สุดยอดเลยเลยนะ
เหมาะขนาดเหมาะขนาดเลย
เหมาะขนาดเหมาะขนาดเออ
อืม เดี๋ยวเขาอยากแล้วฮะ
ครับ นี่รองนายกเนอะรองนายก
อร่อยอร่อย อร่อยอาหารอร่อย
รองนายกขนาดได้ไหมเนี่ยนะอันนั้นปอาจารย์เนี่ย อ่า อานาหูประธานเก่านะบอกประธานประธานไปบ้านเก่าอาหารเก่า ไม่ไหมมะ อ่า เจ้าหมูกันนะครับนี่นะ ครับหลังจากว่าหาหาดาแล้วเนาะ ยังติเรียบร้อยเขาก็มันนั่งกินกันอู้กัน
มาอะไรนะ
ศึกษาครับนี่บ้านพะลงเนอะ ครับแล้วเขาว่าห่างด้านเรียบร้อยแล้ว
โกนี่ แกงหนอนน้ำผมโต้งอี
ไปรวมกันที่วัดพระธาตุ
โจรลำก่อกินข้าวลำก่อ
เจ้าลำ ลำลำเจ้า
อร่อย
อาหารมันนี่อร่อยเนาะ
อร่อย
อร่อยมากแกงหน่อก็อร่อย
อร่อยเนาะ ฝีมือน้องนางด้วยนะวันนี้นะเอออร่อยอร่อยอร่อยนั่นล่ะ
ไปตลาด
กันนั่นล่ะโอเค
มาถ่ายตั้งหน้า
ว่าไงเกียรติสุดาอร่อยเหมือนบ้านไหม
อร่อยอร่อยมากเลย
อร่อยมาก
อร่อยมากนะ
อร่อยมาก
อร่อยมากนะครับ ครับ
ลุงถ่ายตั้งหน้าลุง
ครับ
อย่างนั้นขอมันไก่
ถ่ายกันตั้งหลัง
หลังจากช่วยกันหาหางได้เรียบร้อยแล้วก็มานั่งกินกันเนาะโอ้
นั้นเขาแกงหนอแล้วก็
มีความสุขดีความสามัคคีนี่มันมีความสุขนะ
ช่วยกันกินแล้วมันลำ
เอาลองสอบเนี่ย
อร่อย
เบลเลอร์บเตอร์เนาะกับข้าวปอเบลเลอร์เนาะ
อร่อยมาก
อร่อยมากอืมข้าวมันไก่
แกงหน่อก็อร่อย
เขาเอาไปเขาเอาไปขอนทำนักแล้วไปลาบอะ แกงหนอวะข้าวมันไก่วะ ตำเต้าอะดู
ตำเต้ามาจากตรงไหน
อืม
น่ะไข่มุกมาให้ปลวมเจ้าอ่ะเที่ยวไปกินหลายกำอ่ะ
อ๋อไม่ยอดไม่ยอด
นี่น้ำจิ้มไง
น้ำจิ้มมันข้าวมัน
น้ำจิ้ม
อ๋อน้ำจิ้ม
ไก่มีสองยี่ห้อเด้อ
จิ้มประมาณ
จะเอารสไหน
มีทั้งน้ำปลาเอออันนั้นปันอันนี้มันปัน นี่ใส่มะนาวน้ำส้มใส่ใส่ชู ให้เลือกกินเต็มที่
เออย่อยเนี่ย
นะ
ย่อยเนี่ยยัง
อาจารย์ครับลำเหรอครับตอนตอนนี้ลำก็
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยมากเนาะ
ลำลำเจ้า
สู้เขาได้เนาะสู้กับร้านอาหารได้เนาะ
ได้ ได้เจ้าได้ได้
เขามันไก่ฝีมือนั่นลาเนาะนั่นนั่นลานั่นลากับเน็ตอลาเนอ
สุดยอดสุดยอดเจ้าสุดยอดเลย อ่าสุดยอดสุดยอด
ครับยอดทุกอย่าง
ทุกอย่าง ลำหมด
ทุกอย่างลำหมดเนาะ
ทุกอย่างลำหมด
นี่ครับ ยังก็เต่าความสามัคคีเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
ครับลำลำกันลำ
อร่อยเพราะความสามัคคีนะ
ใช่ใช่อร่อยเพราะความสามัคคีถูกต้องครับ
ความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวนั่นแหละอร่อยอะไรมันก็อร่อย
ครับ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 ผมครับครับขอบคุณครับครับ